ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งเช่นเคยครับกับเพชรบอนไซไม้จิ๋ว วันนี้ทางเพชรบอนไซไม้จิ๋ว จะมาทำการ ตัดทดกิ่ง เพมหน้าไต้หวันต้นนี้นะครับซึ่งผมได้ ทำการ ซ้อนกระถางไว้ ก่อนหน้านี้แล้วเขากิ่งเขาก็จะมีการ ออกมา ยืดฟูออกมานะครับเราจะแต่งให้เข้าทรงกันนะครับ ครับเราก็ ใช้กรรไกรนะครับแต่งกิ่งเก่งที่ กิ่งเขายืดออกมาที่เลย ทรงที่เราต้องการที่จะ เหลือไว้นะครับ ครับสำหรับมือใหม่ที่ ยังไม่มีงบ ซื้อกรรไกรราคาแพงๆมา ทำบอนไซก็ กรรไกร ที่เขา ตัดผ้าตัด ที่มาใช้เย็บผ้านะครับตามร้านขาย อุปกรณ์เย็บผ้าทั่วไปสามารถที่จะ เอามาใช้ได้นะครับ ครับต้นเพมนาต้นนี้ผมได้ซ้อนกระถางไว้ เพื่อจะ ให้เขา ช่วยให้เขาโตเร็ว ในที่เราเลี้ยงกระถางเล็กๆนะครับที่เราก็หาดินมาซ้อน หากระถางใบใหญ่ใส่ดินแล้วก็ เอากระถางใบเล็ก ที่เรา ปลูกต้นไม้ของเราเอามาซ้อนนะครับ ถ้าคือเรา พอเราปลูกไว้นานๆรากเขาจะลง มากินอาหารลงมาดินข้างล่าง มันก็จะช่วยให้เขาโตเร็วนะครับจากที่กระถางเล็กๆดินข้างในกระถางตรงนี้ มันก็ จะมีสารอาหารน้อย มันก็จะทำให้ต้นไม้ของเราโตช้าถ้าเราซ้อนกระถาง ขึ้นมาแล้วก็ เติมดิน มันก็สามารถที่จะ หาอาหารได้แล้วก็ทำให้ไม้ของเรา โตเร็วแล้วก็ไม่โทรม ในกรณีที่เรายังต้องการที่จะ ให้ไม้ของเรา ได้โตไปกว่านี้อีกเราก็ยังทำการ ซ้อนกระถางไว้เหมือนเดิมนะครับเราก็เอาดิน มาเติมใส่กระถาง ไว้เดิม หลังจากที่เราเติมดินลงไปแล้วเราก็จะ โรยด้วย ปุ๋ย ละลายช้านะครับรสมะโคตเพื่อจะ เขาได้มีอาหารกินนะครับ เวลารากของเขา ได้ ผ่านลงมาใน กระถางไว้นี้นะครับ พอเราซ้อนกระถางเราก็จะ เติมดิน ลงไปเพิ่มอีกเพื่อไม่ให้กระถางของเราโยก ในกรณีที่ เป็นไม้เราเป็นไม้จบแล้วนะครับที่เราใส่กระถางไว้ เวลาเรา ที่ยังต้องการให้ เขาแตกกิ่งแตกแขนง เราก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อว่า เขาจะได้โตเร็ว เพราะว่ากระถางใบเล็กรากเขาก็จะหมุนเวียนอยู่ตรงนี้ถ้าไม่มีอาหาร กินเพียงพอมันก็จะทำให้ ต้นไม้ของเราในโทรมใบเหลืองแล้วก็ โตช้าด้วย ครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ ฝากท่านผู้ชม ไว้ ด้วยนะครับกดกระดิ่ง จะไม่ได้มีการแจ้งเตือนให้ท่านผู้ชมได้ชมคลิปใหม่ๆที่ผมได้ทำออกมาก่อนใครนะครับก็ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเพชรบอนไซไม้จิ๋วด้วยนะครับครับสวัสดีครับ